นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อภิกกันเตนะ วัณเณ นาติ อาทิกา ติณปาละ เทวปุตตะกัมมะนิทัสสนัง ตัสสะกา อุปตีติ อตีเต กิละ อิมัสมิง เยวะ ภัททกัปเป กัสสโป นามะ สัมมาสัมพุทโธติ ณ บัดนี้อาตมาภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของญาติโยมทั้งหลาย ให้ยิ่งๆ ขึ้นไป วันนี้ก็เป็นวันพระ ตรงกับวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 12 ปีมะโรง วันนี้ก็เป็นวันสิ้นสุดฤดูกาลทอดกฐิน ดังนั้นวันนี้ก็จะได้นำเรื่องเกี่ยวกับอานิสงส์การทำบุญกฐินมาให้ญาติโยมได้สดับรับฟัง ท่านกล่าวว่าการทำบุญกฐินนั้น จะต้องอาศัยกำลังทรัพย์ กำลังศรัทธา และกำลังปัญญาประกอบกัน จึงจะเป็นบุญกฐินขึ้นได้ แต่ท่านทั้งหลายก็ได้บำเพ็ญสำเร็จเรียบร้อยมาเป็นลำดับ นับเป็นการก่อหรือเพิ่มพูนกุศลอีกส่วนหนึ่ง ก็การทำบุญกฐินนี้โบราณบัณฑิตได้ทำสืบๆ กันมา องค์สมเด็จพระบรมครู พระพุทธเจ้าของเราผู้ฉลาดรู้ในอุบาย ตรัสว่าเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุข สมด้วยนัยแห่งพุทธภาษิตที่ว่า สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ ดังนี้ อันนี้ก็อธิบายว่าบุญเป็นชื่อของความสุข คือความสุขกายสบายใจ อันเกิดจากความประพฤติชอบทางกายทวารและวจีทวาร เมื่อบุคคลสั่งสมทีละน้อยทีละน้อยนานเข้า ก็มากขึ้นเอง เปรียบเหมือนภาชนะที่เปิดปากตั้งไว้กลางแจ้ง ย่อมเต็มไปด้วยน้ำฝน ซึ่งตกลงมาทีละหยดทีละหยดฉะนั้น ด้วยเหตุนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์จึงตรัสว่า มาวะ มัญเยถะ ปุญญัสสะ นะมัตตัง อาคมิสสติ อุทพินทุนิปาเตนะ อุทกุมโภปิ ปุรติ ปุรติ ธีโร ปุญญัสสะ โถกัง โถกัมปิ อาจินัง ดังนี้ ซึ่งแปลความว่า บุคคลไม่ควรดูหมิ่นบุญ ว่ามีประมาณน้อย จักไม่ให้ผล แม้หม้อน้ำย่อมเต็มด้วยหยาดน้ำที่ตกลงมาทีละหยดทีละหยด ผู้มีปัญญาสั่งสมบุญทีละน้อย ทีละน้อย ย่อมเต็มไปด้วยบุญ ดังนี้ ด้วยวันนี้ท่านทั้งหลายได้พร้อมกันนำมาซึ่งกฐินและบริวาร มาถวายพระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาตลอดไตรมาส ในอาวาสนี้นับว่าได้สร้างบุญกุศลทีละน้อยทีละน้อยก่อน ต่อภายหลังจึงผ่อนตั้งขึ้นเป็นมหากุศล คือในเบื้องต้นได้เจริญขึ้นด้วยอาการเพียงเล็กน้อยไม่ใหญ่โต ครั้นเจ้าภาพคิดวางแผน ประชุมปรึกษาหารือในระหว่างมิตรสหาย ตลอดถึงผู้ใจบุญทั้งหลาย แล้วบอกกล่าวให้ทราบโดยทั่วกัน ต่างก็ยินดีสละวัตถุปัจจัยของตน เท่าที่มีศรัทธาร่วมในการกุศล อาศัยความร่วมใจอย่างจริงจังของแต่ละคนแล้ว กฐินนี้จึงสำเร็จได้ และท่านทั้งหลายก็กลายเป็นผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญกุศล ก็แลการกระทำบุญกฐินนี้ ย่อมมีอานิสงส์มากมาย เหลือที่จะนำมาชี้แจงได้ แต่ในโอกาสนี้จะได้ยกเอานิทานมาสาธก เพื่อประดับสติปัญญาของท่านทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลครั้งนี้โดยทั่วกัน ความว่าในสมัยดึกดำบรรพ์ ครั้งศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า บุรุษชาวเมืองพาราณสีคนหนึ่ง เป็นคนเข็ญใจไร้ที่พึ่ง ไปอาศัยสิริธรรมเศรษฐีผู้มั่งคั่งด้วยทรัพย์นับได้ 80 โกฏิ โดยยอมตนเป็นคนรับใช้ อาศัยอยู่กินหลับนอนในบ้านท่านเศรษฐี เศรษฐีถามว่าเธอมีความรู้อะไรบ้าง เขาตอบอย่างอ่อนน้อมว่า กระผมไม่มีความรู้เลยขอรับ ท่านเศรษฐีจึงถามว่า ถ้าอย่างนั้นเธอจะมารักษาไร่หญ้าให้เราได้หรือไม่ เราจะให้อาหารวันละหม้อ เพราะความที่เขาเป็นคนยากจน บุรุษนั้นจึงตอบตกลงทันที แล้วเข้าประจำทำหน้าที่ของตนต่อไป เขาจึงมีชื่อว่าติณบาล เพราะรักษาหญ้าตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นไป วันหนึ่งเป็นวันว่างงาน เขาจึงคิดว่าตัวเรานี้เป็นคนยากจนเช่นนี้ เพราะไม่เคยทำบุญอันใดไว้ในชาติก่อนเลย มาชาตินี้จึงตกอยู่ในฐานะผู้รับใช้คนอื่น ไร้ญาติขาดมิตร ไม่มีสมบัติติดตัวแม้แต่น้อยเลย เมื่อคิดดังนี้แล้ว เขาได้แบ่งอาหารที่ท่านเศรษฐีให้ออกเป็นวันละสองส่วน ส่วนหนึ่งถวายแก่พระสงฆ์ผู้เที่ยวบิณฑบาต อีกส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับตนเองรับประทาน ด้วยเดชบุญกุศลอันนั้น ทำให้ท่านเศรษฐีเกิดสงสารเขา แล้วให้อาหารเพิ่มขึ้นอีกเป็นสองส่วน เขาได้แบ่งอาหารออกเป็นสามส่วน ถวายพระสงฆ์ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งให้แก่คนจน คนทุกข์ทั้งหลาย ส่วนที่สามเอาไว้บริโภคสำหรับตน เขาทำอยู่เช่นนี้เป็นเวลาช้านาน ต่อมาเป็นวันออกพรรษา เหล่าชนผู้มีศรัทธาต่างพากันทำบุญกฐินเป็นการใหญ่ แม้ท่านเศรษฐีผู้เป็นนายของเขา ก็เตรียมจะถวายกฐิน จึงประกาศให้ประชาชนทั้งหลายทราบโดยทั่วกันว่า สิริธรรมเศรษฐีจะได้ทำบุญกฐิน เมื่อติณบาลได้ยินก็เกิดเลื่อมใสขึ้นในทันทีว่า กฐินนี้แหละจะเป็นทานอันประเสริฐ แล้วเข้าไปหาท่านเศรษฐี แล้วถามว่า กฐินทานมีอานิสงส์อย่างไรบ้าง เศรษฐีตอบว่า อานิสงส์มากมายนักหนา สมเด็จพระบรมศาสดา ทรงตรัสอนุโมทนา การสรรเสริญว่าเป็นทานอันประเสริฐ เมื่อเขาได้ทราบดังนั้นแล้ว ก็มีความโสมนัสปลาบปลื้มเป็นอันมาก จึงพูดกับเศรษฐีว่า ผมมีความประสงค์จะร่วมอนุโมทนา ในการบำเพ็ญกฐินทานครั้งนี้ด้วย ท่านจะเริ่มงานเมื่อไรขอรับ ท่านเศรษฐีตอบว่า เราจะเริ่มงานเมื่อครบ 7 วันนับจากวันนี้ไป ติณบาลได้ฟังดังนั้นก็ดีใจยิ่งนัก ได้กลับไปยังที่อยู่ของตน แล้วเกิดความคิดขึ้นว่า เราไม่มีอะไรเลย แม้ผ้าผืนเดียว เราจะทำบุญร่วมกับท่านเศรษฐีอย่างไร เขาครุ่นคิดอยู่เป็นเวลานาน ยิ่งคิดไปก็ยิ่งอัดอั้นตันปัญญา หาสิ่งที่จะร่วมอนุโมทนากฐินกับท่านเศรษฐีไม่ได้ ในที่สุดเขาได้เปลื้องผ้านุ่งห่มของตนออกพับให้ดีแล้ว เย็บใบไม้นุ่งแทน แล้วเอาผ้านั้นไปเที่ยวเร่ขายในตลาด ชาวตลาดทั้งหลายเห็นอาการเช่นนั้น ก็พากันหัวเราะร้องลั่นไป เขาชูมือขึ้นแถลงว่า ท่านทั้งหลายหยุดก่อน อย่าหัวเราะข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้ายากจนไม่มีผ้านุ่ง จะขอนุ่งใบไม้แต่ในชาตินี้เท่านั้น ชาติหน้าเราจะนุ่งผ้าทิพย์ ครั้นพูดชี้แจงแก่ประชาชนชาวตลาดดังนี้แล้ว เขาได้ออกเดินเร่ขายไปเรื่อยๆ ในที่สุดเขาได้ขายผ้านั้นในราคา 5 มาสก หรือประมาณ 1 บาท แล้วนำไปมอบให้ท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีได้ใช้ซื้อด้ายสำหรับเย็บจีวร ในกาลครั้งนั้นได้เกิดโกลาหลทั่วไป ในหมู่ชนตลอดถึงเทวดา ในฉกามาพจรสวรรค์ ฝ่ายพระเจ้าพาราณสีทรงทราบเหตุ จึงรับสั่งให้นำนายติณบาลเข้าเฝ้า แต่เขาไม่ยอมเข้าเฝ้าเพราะความละอาย ตรัสถามความเป็นไปของเขาโดยตลอดแล้ว ทรงให้ราชบุรุษนำผ้าสาฎกราคา 100,000 ตำลึงไปพระราชทานแก่เขา นอกจากนั้นได้พระราชทานบ้านเรือนทรัพย์สมบัติ ช้างม้าวัวควายทาสีทาสาเป็นอันมาก แล้วโปรดให้ดำรงตำแหน่งเศรษฐีในเมืองพาราณสี มีชื่อว่าติณบาลเศรษฐี จำเดิมแต่บัดนั้นเป็นต้นไป ครั้นต่อกาลนานมา ติณบาลเศรษฐี เมื่อดำรงชีวิตอยู่พอสมควรแก่อายุขัยแล้วก็ตายไปเกิดเป็นเทพบุตรในดาวดึงส์พิภพ เสวยสมบัติทิพย์อยู่ในวิมานแก้วสูงได้ 5 โยชน์ มีนางเทพอัปสร 10,000 เป็นบริวาร ส่วนสิริธรรมเศรษฐี ครั้นตายจากโลกมนุษย์แล้ว ได้ไปเกิดในดาวดึงส์สวรรค์ มีนางฟ้าเป็นบริวาร เช่นเดียวกับติณบาลเศรษฐีดังนี้ ฉะนั้นท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เมื่อได้ทราบอานิสงส์แห่งการถวายกฐินดังแสดงมานี้แล้ว แม้จะทำเพียงเล็กน้อย แต่ประกอบด้วยศรัทธาอันแรงกล้า ดังเช่นติณบาลเศรษฐีเป็นตัวอย่าง ย่อมได้ประสบความสุขเป็นอันมาก เทสนาปริโยสาเน ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้ท่านทั้งหลายตลอดจนผู้มีส่วนร่วมในการบำเพ็ญกุศลกฐินทานครั้งนี้ จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ แม้จะปรารถนาสิ่งใด อันเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอสิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จทุกประการ รับประทานแสดงมาในกฐินทานานิสังสกถา พอสมควรแก่กาลเวลา ขอยุติพระธรรมเทศนาลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้